เย้ตอนนี้เราก็อยู่ที่ครัวกันเองร้านป้าจวนนะคะ เย้นี่บรรยากาศไปค่ะ เราไปกินข้าวกัน
แป้งอะเนาะ โอ้ยประทัด
แล้วก็ <laughs> มันเหมือนกับว่าโดนแกล้งนะคะ จะพูดก็แกล้งกับประทัด เออ ตอนนี้นะคะหญิงนุชแล้วก็พี่น้องนะคะ พากันมากินข้าวที่ครัวกันเองนะคะสะพานแดง จังหวัดสมุทรสาคร เย้จานแรกของเรามาแล้ว เป็นยำหอยนางรมนี่โอ้โห แซ่บๆเลย ยำหอยนางรม
เออไม่มีใครกินเลยว่ะ
เฮ้ย ต้องถ่ายรูปก่อน
รอเลยนะ
ร้านนี้นะคะจะบอกว่าอาหารไม่แพงอร่อย อยู่ติดริมนู้นเลยสะพานแดงอยู่นู้น แซ่บมาก ติดจานเลยอ่ะคือถึงใจมาก เดี๋ยวกำลังรอเมนูต่อไปว่าจะมาอะไร นี่ จานต่อมาก็คือนี่เลยปลาหมึกนึ่งมะนาวโหยปลาหมึกแบบสดมากเดี๋ยวดู สีปลาหมึก สดชิม
ต้องรอถ่านมันเดือดอะอร่อย
อืม แซ่บมากเลยอร่อย ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง
อันนี้หอยบุ๋มอะนะของเรา เรามีผักของแก้มบุ๋มไม่มีผัก
อันนี้เป็นข้าวผัดปูจานกลางเหรอ
แต่ไม่ต่างกันเลยนะจานเล็กกับกลาง
กำลังมองว่าจานเล็กจริงหรือเปล่า เป็นเล็กที่แบบว่า
โคตรแซ่บ แซ่บมากเลยขอน้ำมา
เป็นไร
อร่อย
อร่อยกินนะ
แซ่บเลย นี่จะบอกว่าตอนนี้อันนี้เป็นจอปูนะคะนี่ อันนี้จอปูแล้วก็มีต้มส้มปลากระบอกนี่ ใช้มือเลย ร้านนี้อาหารราคาไม่แพงอร่อยด้วย
อันนี้จะแพงสุดก็เป็นปลา เมื่อกี้มันดูกี่บาทเหรอไม่ได้ดูใช่ไหม
ต้มส้มปลากระบอกอร่อยมากอร่อยปะ
อร่อย คือกินเหล้ามาใช่ไหมกินตัวนี้หายแห้งเลย
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ นี่อันนี้จอปูต้มส้มปลากระบอก หอยยำหอยนางรมแล้วก็ปลาหมึกค่ะนึ่งมะนาว เดี๋ยวก็จะมีปลาหมึกทอดกระเทียม
แล้วให้ดูเนื้อปลา
นี่ข้าวผัดปูอร่อยไหมคะแก้มบุ๋ม อร่อยค่ะ นี่นี่นี่ต้มส้มปลากระบอก อร่อยเด็ดมาก คิดถึงวัยเด็กเลยอะสมัยก่อนที่ย่าทำให้กิน อร่อยอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่ตรงนู้น ถ่ายรูปที่สะพานแดงเย้พร้อมยัง ไม่พร้อม พร้อมยัง พร้อมหรือยังทุกคน พร้อมไหมคะ ไม่มีใครสนใจเลยค่ะกำลังอร่อยอยู่อิ่มอยู่